ก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแม่จะให้ม่อนไปซื้อ เอาเนี่ย ถ้างั้นไปซื้อเองได้ไหมเนี่ย ซื้อเองได้ไหม ฮะ ไปซื้ออาหารเม็ดเองได้ไหม ไปได้ไหมนี่ ฮะ อ่ะ หิวเหรอ เอาไหม ไม่เอาเก็บนะ เก็บนะ โอ้ ครับ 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 ฟาโรห์หิว ฟาโรห์หิว โอ้ แล้วมินนี่ล่ะ แล้วมินนี่ล่ะ มินนี่หิวไหม มินนี่หิวไหม ฮะ มินนี่ มินนี่หิวไหมคะ มินนี่ไม่หิว มินนี่ไม่หิวใช่ไหม แต่ฟาโรห์หิวใช่ไหมลูก ฮะ ฟาโรห์หิวใช่ไหมครับ หืม โอ้ย ครับผม ครับผม เดี๋ยวแม่ไปซื้อไก่ให้นะครับ นะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อไก่ให้นะครับ